ฮัลโหลหนีห่าว สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันป๊อปประภัยพิมพ์ปานแก้ว และรายการลพบุรีหนังสั้นเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ สำหรับวันนี้ทางรายการลพบุรีหนังสั้นของเราก็ยังคงมีหนังสั้นดีๆ ออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกเช่นเคยค่ะ จากน้องๆโรงเรียนพระนารายณ์จังหวัดลพบุรี หนังสั้นในวันนี้นะคะ เป็นหนังสั้นที่ทำมาจากเรื่องจริง ชีวิตจริงของน้องเจค่ะ เรื่องราวจะเศร้ามากแค่ไหน ไปพบกันเลยค่ะ กับหนังสั้นที่มีชื่อเรื่องว่าน้ำตา